ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม มาเบิ่งลูกสาวเพิ่น แม่บ่สำบายลูกสาวก็เศร้าใจคือกันนะครับผม เออ กำลังพาแม่มาหาหมอนะครับผม พาแม่น้องส้มมาหาหมอนะครับ อาการก็บ่ดีปานใดนะครับผมมามื้อนี้หมอว่าไข้ขึ้นสูงว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับผม รอตรวจนะครับผมพู้น ระหว่างรอตรวจเราก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับ ไปให้สัมภาษณ์ไปให้หมอสอบถามนะครับผม ว่าเป็นอิหยังแหน่ เป็นหยังแหน่ เป็นอาการแบบใดแบบใดนะครับ เราก็ได้ไป อธิบายให้หมอฟังนะครับ แล้วก็ไปท่าอยู่หน้าห้องนะครับบัดนี้ เซาง่ายไปบุนะครับ นั่งท่าหมอแล้วท่าฉีดยานะครับ โอ้ย อาการตอนนี้นะครับ หมอบอกว่าไข้ขึ้นสูงมากนะครับ ก็คือตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ นี่เข้าห้องไปแล้วนะครับ หน้าห้องเขียนหน้าห้องห้องฉุกเฉินพะนะนะครับ เข้าไปอยู่โดนเติบนะครับ เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉินโดนเติบนะครับผม แล้วก็ออกมานะครับ อ่า ก็ได้ยามานะครับ กลับบ้าน พากลับบ้านแล้วนะครับผม ได้ยากลับมาได้ ยามากินหลายสิ่งหลายอย่างหลายอันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องส้มได้สู้ต่อไปนำแหน่เด้อนะครับผม ขอกำลังใจหน่อยนะครับผม สู้ไปด้วยด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ